แบบสับ
จะมาพูดว่าเป็นเดอะมอลล์ไม่ได้นะครับ เพราะว่านี่คือ M Life Store
ถูกต้อง
จะมาเป็นแบบเดอะมอลล์เหมือนกันไม่ได้
เอ็มแล็กโซเป็นยังไงพี่
M Life Store เป็นยังไงอ่ะพีพี
มันแบบปรับปรุงใหม่แบบใหม่แบบสับ
สับยังไงมีอะไรใหม่ๆบ้าง
ไม่บอกต้องมาเดินเอง
แล้วพี่พีชอบอะไรที่สุด
ชอบทุกอย่างที่นี่ที่ M Life Store
อย่างเช่น
โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อย่างเช่น
กินเหรอกินเหรอ
อยากเจ๊อยากเจ๊
ฉันชอบอยู่แล้ว
ชอบอะไร
ชอบอยู่แล้วเดินห้างอ่ะ แต่ยิ่งเขาทำใหม่เป็น M Life Store คือแบบสุดๆเลิศ
เขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ คือไม่จำเป็นแล้วต้องมาอยู่ในเมือง อยู่ข้างนอกแบบรอบๆเมืองเนี่ย ก็แบบเก๋ไก๋ได้เหมือนกัน
ก็เป็นเมืองบางกะปิครับผม
เรียกว่ามาที่เดียวครบเลย
ครบแน่นอนครับ ก็จะมีแบบหลายๆโซน มีร้านเปิดใหม่ที่นี่เยอะด้วยนะครับผม ของกินที่นี่ก็คือจัดเต็มมากๆครับ
ชวนแฟนๆมาเดินสิลูก
ไป
ก็
กินชวน
ชวนแฟนๆมาเดินสิลูก
ทุกคนนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ The Mall บางกะปิเปลี่ยนเป็น M Life Store บางกะปิต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอะไรหลายๆอย่างมากนะทั้งเรื่องของอาหารที่พี่บอกหรือว่าอะไรต่างๆอยากให้ทุกคนลองมาเดินดูนะครับใครที่ว่างๆอยู่แถวนี้ก็มาลอง
M Life Store
explore ดูว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างหรือว่าใครที่ไม่ได้อยู่แถวนี้ก็มาเดินดูได้นะผมว่าน่าจะมีอะไรแบบตื่นตาตื่นใจแล้วก็ให้เราว้าวกันมากมายครับผม
ครับผมที่ M Life Store ครับ
บางกะปิครับผม
แล้วไงแล้วที่เขาบอกว่าพีพีเท่ากับคนไทยพูดไปเรื่อยนี่คือ
เรารู้สึกไงบ้างกับแฮชแท็กนี้
เรารู้สึกไงบ้าง
คนไทย
ก่อนหน้านี้เราเป็นพีพีชนะเลิศโครงการชนะเลิศตอนนี้เรามาเป็นพีพีเท่ากับคน
เออ
คนไทยพูดไปเรื่อย
ไทยพูดไปเลย
เออ
เออ
ก็อย่างที่บอกไปเหมือนเดิมว่าแบบอยากให้ทุกคน happy มากกว่าครับผมก็แบบบางทีก็พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ยก็แบบพยายามตอบไป
เออ
อะไรนะครับ
เออ จะไม่ลดกัน
ไม่ลด
เออ
ไปเรื่อย
เราจะไปให้สุด
เราจะไปให้สุด
เออ
ไม่งั้นถามคนข้างๆผู้ฟังเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะฮะ เหมือนพี่เลยครับพี่รู้สึกไงก็คล้ายๆกัน
อย่างกี้เองมีห้ามเขาบ้างไหมเวลาเขาพูดแบบไปเรื่อย
เขาพูดไปเรื่อย
โอ้ยไม่มีใครห้ามเขาได้หรอครับพี่ พีพีเขาแบบเป็น World Mega Star ใครจะไปห้ามเขาได้ล่ะ
นั่นคือช่วงอะไรเนี่ยอันนี้เป็น mega star เป็น world mega star
World Mega Star
หรือว่าเวลาขัดแล้วเขาจะแบบว่ายังไงมาหรือว่ายังไง
ก็ไม่ค่อยขัดแล้วเขามีความสุขเวลาที่เขาแบบได้แบบนั่นนี่นี่นั่นอะไรของเขาอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบ
เล่นเล่นไง
รู้ว่าเขาผู้เล่นเขาก็ ก็มีความสุขก็ดีแล้วครับผมใช่
สุดท้ายแล้วพี่พีรู้สึกไงเวลาเราพูดหลายคนรู้สึกว่าชื่นชอบแล้วมันก็เป็นมีม
ชื่นชอบ ความเป็นพีพี
ขอบคุณครับขอบคุณมากกว่าที่แบบเหมือนเราแบบ ในความพูดไปเรื่อยของเราคนก็ยังแบบว่าให้ความเอ็นดูอะไรอย่างงี้ให้แบบว่าเหมือนเราก็ได้ส่งความสุขให้แบบพี่ๆทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ยิ้มยิ้ม
แต่ว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อยแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้
เปลี่ยนแล้ว New Year New Me
พูดไปเรื่อยอ่ะ เนี่ยคือพูดไปเรื่อยว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อย เนี่ยพูดไปเรื่อยอยู่เนี่ยใช่
เขาพูดไปเรื่อยๆอยู่
ด้วยแบบจะเป็น New Year New Me แล้ว
อ๋อ
ปีหน้าพี่จะมาในมาดแบบสุขุม
เออ
รู้ไหมว่าปีหน้ามันคือเดือนหน้าแล้วนะ
ยังไงยังไงยังไง
พูดในเชิงวิชาการเท่านั้นนะครับนี่
เรียบร้อย
อืม